ในตอนที่ 8 นะครับ เรายังอยู่กับการปรับสไตล์นะครับ ปรับสไตล์ เพราะว่าอย่าลืมนะ การปรับสไตล์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าอยากให้ layout นะ แบบของเราสวยงามนะครับ หรือดูเป็นมืออาชีพเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากโปรแกรม SketchUp ก่อนนะครับ เราจะได้สไตล์ที่สวยงามนะครับ เอาละเป็นสไตล์ในส่วนสุดท้ายนะครับ โอเค คลิกที่คำสั่งสไตล์นะครับ สไตล์ จากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง edit นะครับ เหมือนเดิมนะ edit นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเรียกว่า modeling setting ครับ ดูอีกทีนะ style edit แล้วก็ modeling setting ครับ ที่ modeling setting นะครับ มันมีโอ้โห เยอะมากให้ปรับครับ ส่วนนี้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนนี้ นี่นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ด้วยนะ ซึ่งเยอะมากนะครับ โอเค มันไม่มีอะไรมากเลยครับนะ ง่ายมากนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เรียกว่าการปรับนะครับ modeling setting ในส่วนที่เป็นนะครับ การทำงานของโปรแกรม SketchUp ครับ เรามาไล่ทีละตัวเลยนะ ไม่ยากเลยนะครับ โอเค ตัวแรกเลยนะครับ ถ้าผมกด select ชิ้นงาน ตรงนี้ครับ มันขึ้นกรอบสีน้ำเงิน ไอ้กรอบสีน้ำเงินเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าเรา selected ก็คือถูกเลือกแล้ว ซึ่งปัจจุบันนะครับ มันโดนเซตไว้ให้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีครับ เรากดตรงสีน้ำเงินครับ แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นสีแดง เอาสีเหลืองก็ได้ กดโอเค เห็นไหมครับว่าตอนนี้จะกลายเป็นสีเหลืองทันที ง่ายไหมครับ ง่ายมาก หลายคนไม่รู้ว่าปรับได้นะครับ ต่อไปการล็อกครับ ล็อกคือคลิกขวานะ แล้วก็ล็อกชิ้นงานครับ คือถ้าเราคลิกขวาแล้วล็อกชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานจะไม่ขยับครับ ล็อก มาล็อกปุ๊บนะครับ เรา move หรืออะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ล็อกเนี่ยมันขึ้นสีแดงใช่ไหม ลองเอาล็อกไปเป็นสีชมพูแล้วกันเห็นไหมครับ กลายเป็นตัวสีเลยนะครับ โอเค ต่อไปเส้นไกด์ครับ เส้นไกด์คือเทปนะ ตัวเทป เทปเนี่ยมันเป็นสีอะไรครับตอนนี้ สีดำใช่ไหมเทปขอเป็นสีแดงนะครับ เทปเป็นสีแดงเห็นไหมครับ โอเคนะ Interactive section in แล้วก็ active section คืออะไร ทุกคนดูนะ โอเค ผมมี section อยู่อย่างนี้ครับ ผม make group นะ และในโปรแกรม SketchUp ครับ มีคำสั่ง section ครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเรียนรู้เต็มๆอีกทีนึงครับ section นะครับ โอเค ผมเปิดก่อนแล้วกัน คลิกขวานะครับ บริเวณนี้นะ คลิกขวาแถบ toolbar นะครับ มองหาคำว่า section นี่ครับ section ครับ ซึ่งผมเปิดแล้วนะ อยู่บริเวณนี้นะครับ section นะครับ ไปดู zero to hero นะ นี่ section ครับ โอเค ผมจะกดตรงนี้นะ section plan คลิกตรงนี้นะครับ กดโอเค แล้วผมก็ move ตัวนี้เข้าไปข้างใน section เข้าไปข้างในแบบนี้ครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ กด section เดี๋ยวเราเรียนรู้เต็มๆนะครับ เพราะว่า section เนี่ยมีส่วนสำคัญมากครับ กดโอเคครับ กับการเขียนแบบนะครับ เหมือน AutoCAD นะ แล้วก็ทำ detail นะครับ โอเค จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย SketchUp เนี่ยนะครับ section เนี่ยครับ มันแสดงผลได้เลเวลเดียว ตัดครั้งเดียวครับ แต่ถ้าทำอยากตัด 2 ครั้งเนี่ยมีเทคนิคนะเดี๋ยวสอนให้ จะสังเกตเห็นครับว่ามันจะมี active กับไม่ active เห็นไหมครับ ตอนนี้ active แบบสีเทา inactive ตอนนี้ไม่สับสน active แบบสีส้ม นี่ครับ active ก็คือตัดอยู่สีส้มเห็นไหมครับเนี่ย active สีส้ม แล้ว inactive เนี่ยสีเทา นะ ถ้าต้องการให้ active เนี่ยเป็นสีแดง ก็ปรับเป็นสีแดง และ inactive เนี่ยให้เป็นสีดำ มันก็กลายเป็นสีดำ เห็นไหมครับ นี่คือหลักการง่ายๆในการทำงานครับ นี่คือการปรับครับ section fill คืออะไรครับ ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวตัดเนี่ยครับ section fill เนี่ย ปรับให้เป็นสีได้ครับ ขอให้หน้าตัดเป็นสีแดง เห็นไหมครับ หน้าตัดเป็นสีแดงละเดี๋ยวผมเอาออกอันนึงก่อน เราสามารถปรับได้นะครับ ให้หน้าตัดเป็นสีอะไรก็ได้ โอ้โห นี่ โอเค ต่อไปครับ section line section line คือไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ย ไอ้ขอบโดนตัดตรงเนี้ย อยากให้มันเป็นสีอะไร ผมขอ section line เป็นสีเทา กดโอเค เห็นไหมครับ มันก็เป็นสีเทา หรือผมต้องการให้ section line เป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงก็ปรับเลยปรับสีแดง กดโอเค แล้วก็ไอ้ตัว section fill ให้เป็นสีเทา เห็นไหมครับ เรียบร้อย active section ขอเป็นสีเหลืองแล้วกัน เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปครับ ต่อไปเรายังสามารถกำหนดน้ำหนักเส้นของ section ได้ที่ขอบเนี่ยครับ line section width นะครับ ขอสัก 9 เป็นไง ตืบ หนาตืบเลยเห็นไหมครับ เนี่ย section line width ครับ 2 หรือถ้าอยากให้มันเท่ากับเส้นนะครับ ให้พิมพ์ 1 ซึ่งตรงนี้ครับก็เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราก็ได้สไตล์เห็นไหมนี่การปรับสไตล์นะครับ ถ้าเราทำแบบดีๆเนี่ยแหมมันสวยนะ ถ้าเราปรับเป็นนะครับนะโอเค อ่ะต่อไปครับ ต่อไปครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ hidden geometry มีไหม hidden object มีไหมนะครับ color by tag มีไหมไอ้ตัวนี้เป็นการปรับซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งก็คือการปรับตามนะครับ เนี่ย การเซตค่า ซึ่งโอ้โห เดี๋ยวถ้าเรียนตรงนี้งงนะครับ มันปรับตามนะครับ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะ ซึ่งถ้าใครดู Zero to Hero มาก็จะเข้าใจว่าอะไรคืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายอีกที ตรงนี้เราเดี๋ยวค่อยปรับที่อื่นมาครับ ไม่เป็นไร เพราะปรับได้นะครับ ต่อไปตรงนี้ Match Photo ครับ Match Photo ตรงนี้ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเราไม่ใช้ Match Photo Match Photo เนี่ยไปดู Zero to Hero ก็จะมีสอนนะครับ หรือไปดูในคลิปผมนะก็มีนะครับ และนี่แหละครับคือการปรับนะฮะในส่วนที่เป็น Edit นะครับ ครบแล้วนะครับ ก็จะมี Edge Setting นะครับ Face Setting Background Setting นะครับ Watermark Setting และสุดท้ายนะครับ เรียกว่า Modeling Setting ครับ Select ก็คือเลือกเลยนะครับนี่อันนี้เลือกเลยนะ Edit คือการแก้ไข Mix คือการผสมครับ ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการ select style ที่เขามีให้เราเลย อย่างรวดเร็ว และเอา select style นั้นมา mix กันครับ เป็นสไตล์ของเราเอง โอ้โหนะ เป็นสไตล์ของเราเองเลยนะ แล้วเซฟเก็บไว้ด้วย นั้นเองเวลาทำงานนะครับ เราต้องมี signature ของเราเองนะ อยากสร้างความแตกต่างครับนะครับ มีหลายคนบอก SketchUp นะครับ กับ Layout เนี่ยนะครับ บอกไม่แนะนำให้ Layout เอาไปเขียนแบบก่อสร้างนะครับ ไม่ละเอียดนะ เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะ ว่า Layout สามารถเอามาใช้แทน AutoCAD ได้ แต่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีอะไรเขียนแบบ 2 มิติได้เก่งเท่า AutoCAD ละ เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อเขียนแบบ 2 มิติ แต่ถ้าใครต้องการทำงานเร็วขึ้น โดยการเอา 3 มิติมาขึ้นโมเดลก่อน แล้วส่งออกมาเขียนแบบให้มีความใกล้เคียงกับ AutoCAD เคล็ดลับวิชานี้ครับนะครับ Layout Zero to Hero ช่วยให้คุณทำแบบนั้นได้เร็วขึ้นนะครับ มีเวลากลับไปหาเงินมากขึ้น อยู่กับครอบครัวก็ได้นะครับ บอกเลยชีวิตดีๆครับ